สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวันกอเก่าก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาแม่น้องนาดาก็แม่ดวงนะครับแม่ดวงก็ถูกสองงวดซ้อน ล่าสุดนี่สองหก กับสามเจ็ดตรงๆวันนี้ก็ให้มาแล้ววันที่หนึ่งตุลาคมหกเจ็ดนะครับ เพื่อนเสมาได้ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอมวลทั้งมวลที่เกิดนนทิยาแบ่งปันมาให้ ผมได้จะทำเป็นคลิปเพื่อจะ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสมาได้ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับตามผมมานะครับ
ใส่จังซี่แหละมื้อนั้นก็ได้จ้ะ
หนูไปอยู่ส่วนใดหนูก็บ่ได้ คลิปแม่จะคลิป
อัน
บ่บ่ฮู้แล้วบ่เราบ่ส่งให้ตีสัน
หมดว่าหั่น
อันผู้ได้เบิ่งทรงอยู่แต่ผมบ่ได้ลงไปแม่
แต่
ก็เลยบอกกันพี่น้องเอ้ยอันข้อมูลของแม่เพิ่นนี่เพิ่นให้สองหกสองหกสองเจ็ดแต่พี่น้องเด้อ
จะอยู่ไสบอกปากเปล่า
โอ้ยบ่ดอกปากเป่ามีหลักฐานอยู่เด้เขียนมาอยู่
เฮ็ดอีหยังมันต้องเฮ็ดมีหลักฐานบ่แม่นมาเธอสิมาเฮ็ดเล่นๆการทำคลิปทำจริงๆเปิดช่องจริงๆต้องมีหลักฐานอันเก่ามาให้ดูด้วยเพราะว่าเอฟ
มีอยู่ มีอยู่
ซี บางคน
นี่นี่นี่อันนี้โค้งสุดท้าย
ก็เห็นบางคนก็บ่เห็นเนาะแม่เนาะ
อ่ะ
นี่ นี่ อันนี้ อันนี้อ่ะคลิปแรกจ้ะเด้อจ้ะคลิปแรกนี่
มาเอฟซีเฮาเบิ่งนำแน่อันนี้แม่ดวงงวดที่ผ่านมาสองหกสองเจ็ด
อันนี้คือคลิปแรกนี่ อ่ะ แมน แมนมันมีโค้งสุดท้ายอีก เออลูกพี่
อ่า เอฟ ซี เฮาบ่เห็นเนาะ
อืม
โอ้ยถืออีหลีใส่ใส่คลิปโทรใส่ใส่บ่
ของเพิ่นอ่ะ มานี่โค้งสุดท้ายนี่ นี่โค้งสุดท้ายนี่ ตัวนี้คือโค้งสุดท้าย เน้นๆก็คือสองเก้าเก้าสองนี่เนี่ยเลขเพิ่นมีหลายเลยพี่น้อง
ข่อยว่าบ่ถ้าเอาเลขสองอัน
โค้งสุดท้าย
อืม
สองเจ็ดกับสองหกไปเสี่ยงเลขฝันได้สองเก้า
อืมมันก็เข้าทั้งคลิปแรกทั้งคลิปสอง
แมนจ้ะ
อ่า
ก็ได้ยินข่าวว่ามือสุดท้ายได้ร่างอีก
แมน
เอา
โค้งสุดท้ายนะพี่น้องเด้อ
ห้องบอกตีสี่อันแม่ก็เสี่ยงเนาะย่าย่าแม่นอนแม่ก็เสี่ยงเลขกันนะสั่นอันผู้ขาอันคันผู้ขาที่ถือเลขให้ผู้ขาฝันว่าได้สิ่งเลขของเด้อสั่น บ่ฝัน
เออ
บ่ฝันและบัดนี้ตีสี่ผัวเลยเอิ้นยายยายไม่หยังล่ะตา ผู้ใดอันมาบอกเลขวังหันสามเจ็ด
อื
ห้องบอกเลยแม่
ม
ห้องบอก
สรุปแล้วถึงทั้งบนทั้งล่างหมดจ้ะเนี่ย
จ้า
แม่คือบ่โทรมาสายด่วนด่วน
ว้า เงินเบิด
เงินเหมือนบ่มีเงิน บัดนี้ก็บอกแล้วอยู่เด้แทนที่ไอ้แป้งมันนี่โทรหาเนาะบอกว่าลูกคันคันอยากได้แม่นอีหลีอัน มือสุดท้ายเด้อโทรมาอันเอาน้ำแม่ก็ได้คือแม่ก็สิโทรมาบอกพะนะ
สรุปว่าถือทั้งบนทั้งล่าง
จ้าบอก
เอาแม่
บ่ได้กลับเด้
ซื้อไว้บอกกลับเลย
บอกสามเจ็ดบ่กลับเลย
แตะก้อนหนานี่ที่เฮ็ดงานอยู่โรงอวนแม่ถือสิบสามงวดซ้อน
จ้า
เดี๋ยวนี้พวกมันสิกลับมาเป็นคือเก่าหรอบ่แม่ดิถีเก่าหรอบ่อืม
ย่านอยู่ว่ะ ย่านอยู่เพราะว่ามาห้องบอกสองวันแล้วเด้
ฮะ
เอา
สองวันแล้วเด้
หกศูนย์ก็ถือ
งวดงวดหกศูนย์กับห้องบอกเด้ห้องบอกแม่
จำก็ได้
ผู้เก่าบ่
จ้า
เอ่อเป็นเด็กน้อยคือตะกี้ว่าแม่สำอ้าแสดงว่าเพิ่นบ่ทันไปเกิด
แมน
สมัยอยู่โลกอวน
ขึ้นมาเนาะขึ้นมาเอาเนาะ
อืม
บัดนี้ม่อนม่อนแม่บ้าแม่ถือตั้งสิบสามวันนั้นได้แม่ออกจากโรงเรียนแม่ก็ถือเรื่อย ถือมาเรื่อยๆอันก้อนหนานี่ซี่หนึ่งแม่ก็ถือแล้วมาศูนย์หกศูนย์หกแม่ถือสองเทีย
จ้า เอ่อบอก เอฟ ซี เนี่ยเหตุและผลที่ใส่แว่นตานี้ใส่เพราะเท่หรือใส่เพราะอะไร
ใส่พอไปเห็นหง
จ้าจ้า เอฟ ซี อย่ามาดราม่าว่าเพิ่นใส่เท่บ่แม่นเด้อเพิ่นตาเพิ่นบ่ดี
มาละมาเด้อ
ตาเป็นควนออกแสงเป็นเป็นเป็นควนออกตา
อืม
ตาพัดออกจากโรงเรียนมาแม่เลยว่าแม่คันแม่บ่ออกแม่สีบ่เป็นจังซี่แม่ก็สิได้ออกคือเก่าแม่นบ่
จ้า
แม่ก็สิได้ออกคือเก่า
เว้าไปเว้ามางวดนี้ฝันไปมาห้องไปบัดนี้เอาต้องงวดมาห้องบอกไปอย่าฟ้าวฟ้าว
ยังจ้าบ่ทันได้บ่ทันได้นั่นแต่ว่าอัน
มีเลขมักบ่มีเลขมักในใจบ่ค่ะ
แม่แม่มีเลขมักเลย
มักตัวได้แม่
มักสิบห้า สิบห้ากับสามสามมันเป็นอายุลูกลูกตายอัน วันที่สิบห้าตุลาแม่ก็เลยแม่ก็เลยสิเอาอีกอะนะ
จ้า เลขมาก
สิบเอออายุแล้วสามสิบสามแต่ว่า อันวันวันตายแล้ววันที่สิบห้าปีก่อนนี่แม่ถือร้อย
ค่ะ
อันสิบห้านี่ เขาวันตายแล้ว
พอเดือนตุลานี่คือ
จ้าคือวันตายแล้วเลยล่ะสิบห้าสิบห้าตุลาพอกับแม่ก็ตายวันที่ยี่สิบหกอันเดือนกันยาเด้แต่ว่าตายคนละปี
จ้า
แต่ว่าตายคนละปีแต่ว่าตายว่ามือเดียวกัน
อืมหนูได้เบิ่งในคลิปนั่งอันนี้อยู่ว่าเอ้าวันตายของพ่อกับแม่ซื่อๆก็เอามาซื้อเลขบัตรออีหลี
เออ
อ๋อ
สองหกหนูเบิ่งอยู่หนูเลยว่าโอ๊ย
เออ เออ
ก็เลยบ่เอาบอก
ก็เลยว่าอันอันก็เลยบอกเพิ่นเนาะอันอีพ่ออีแม่เอ้ยอันที่แรกข่อยบ่ฮู้ข่อยเพราะว่าข่อยพิมพ์เขาบ่ได้ข่อยบ่เห็นหง
ค่ะ
ข่อยว่าสิพิมพ์เขาไปถามว่าอันเฮาอัน เฮาอันก้าวพ่อก้าวแม่นี่เฮาต้องใส่อันธูปจักดอกไหม
จ้า
นั่งนั่งแปลงได้ว่าดอกเดียวล่ะแม่คนตายแล้วว่าซั่นแต่ว่าข่อยว่าเอาเพิ่นเป็นพระอรหันต์ในบ้านเฮาสิแม่นดอกเดียวสิแม่ก็เอาแต่เก้าดอกข่อยวางสิเพราะว่า
จ้า
เพราะว่าข่อยบ่ได้เบิ่งนะข่อยบ่ได้เบิ่ง
จ้า
หนูหนูหนูก็ว่ากันพ่อกับแม่ก็จ้างได้ถ้าตายไปแล้วเนาะก็ต้องดอกเดียวหนูอ่ะ
เออบัดนี้มือมือขึ้นสุดท้ายน่ะข่อยได้ไอ้แป้งมันบอกดอกเดียวข่อยก็เลยเอาดอกเดียวได้เป็นสองดอกพ่อกับแม่ตายมือเดียวกันวะข่อยก็เลยเอาสองดอกไอ้จังว่ามาห้องบอกอีกนั่นล่ะ
จ้า อืม
ห้องบอกข่อยก็ซื้อก็ไม่ได้กลับได้ยังเลยเพราะว่า
มาค่ะดอกเจ็ดสามนี่คือบ่ได้
บ่ได้จักบาท
ซื้อแต่สามเจ็ด
แม่น
มันบัดมาตรงๆแบบบ่ได้
อ่า
กลับเลย
แต่ว่าข่อยว่าข่อยว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่ซื้อคนละเฮาซื้อคนละร้อยรถเป็นหยังบ่บ่บ่
ทั้งบนทั้งล่าง แสดงว่าอันพ่อบ้านพ่อบ้านของแม่ดวงนี่ก็ฟันแม่น
บ่มีหัก เล่าอันตะกี้เราฝันแม่นแม่นบัดเรามาเป็นประสาทเราดาเราดาพ่อใหญ่แม่ใหญ่แม่คือดาบ่มีความหมายว่าเป็นเราเป็นโรคอันอัมพฤกษ์อัมพาต
จ้า จ้า
เราเลยเป็นอารมณ์หงุดหงิด
งวดนี้สรุปว่าเพิ่นบ่ทันมาห้องบอกแต่ว่าแม่ว่าแม่มักเลขตัวนี้แต่ตาม
บ่จ้า แม่น จ้า
หนึ่งหากับสามสาม
จ้า
นะคะ
สามสามนี่คืออายุลูก
อายุลูก
จ้าอันหนึ่งหานี่คือวันตาย
เพราะว่า
แม่เอาไปเสี่ยงเด้อจ้ะเด้อ
จ้า
นะคะหนึ่งหากับสามสาม
เอาฟันดีโทรบอกมึงใหม่
จ้า
ถ้าพ่อถ้าพ่อบ้านฝันว่าเพิ่นมาห้องบอกพวกหนูก็สิสัมภาษณ์คือเก่าเด้อแม่
จ้ะ อัน งวดก้อนในห้องบอกข่อย อันเลขที่ออกอันศูนย์หกเด้อศูนย์หกหกศูนย์เสือเด้อ
ได้ร้ายไปไหนงวดก่อนเนี่ย
สามสิบบาท
อ้าวหนูนึกว่าสามร้อย แม่บ่ซื้อหลาย
ก็เกินเจ้าเห็นมันวังหันน่ะเห็นบ่มีแต่สามสิบมันน่ะ
จ้าจ้าใน
มีห้าสิบตัวเดียวตั้งแต่สามเจ็ดเนี่ยอ่ะ
ในบิน เห็นอยู่มันโซ่บ่ได้
เออกับมันโซ่ก็ได้
เพิ่นถือทั้งบนทั้งล่างอืม อืมอืมมันโซ่บ่ได้แม่
จ้าแม่ก็ให้จักอยู่แต่ว่า
อ่าถือสองงวดซ้อนแล้วมาห้องบอก
แมน
แต่วันหนึ่งเนี่ยนั่นหนึ่งหา
งวดงวดก้อนไงห้องบอกศูนย์หกงวดว่าหันห้องบอกสามเจ็ด
แมน แมน
แต่ว่าเลขอ่าสองหกอันเลขเกี่ยวกับแม่ตายเนาะ
พอตายแม่ตายมันตายพอกับแม่
อืมบัดงวดนี้เลขเลขมากเลย
เรียกลูกไส้
ว่าลูกตาย
ลูกไส้โกก ลูกไส้โกกตายกระทือเสื้อนบ่บ่ออกแต่ปีไก่นอกนั้นก็ออกมาเรื่อยๆสิบห้านะ
อืมถ้าถ้าฮอดช่วงเดือนตุลาเนี่ย
แมนถ้าฮอดวันตายแล้วแมน
มันจะออกหนึ่งหา
แมน
มันเคยออกหาหนึ่งบ่
บ่หูแต่วันออกหนึ่งหาแม่นแม่ซื้อเลขบ่กลับแม่แต่กี้
จ้า จ้า
แม่ก็ซื้อบ่กลับแม่ก็ซื้ออันสิบห้าตัวเดียวร้อย
อื
จ้ะ
ร้อยคูณร้อยซื้อตารางกับบนนะ
ม นะคะแม่แม่ดวงนี่เพิ่นเป็นพี่สาวของพ่อเมาพ่อเมาคนพิเศษเด้อพี่น้อง
อ่า พ่อใหญ่เมา
เอฟ ซี
เราบ้านนั่นตัวเดียวนี่
เพิ่นฝันแม่นเนาะ
เราเถียง
เราเถียงตัวเนี้ย
เราเถียงแล้วมาบอกเลข
พ่อเมาพ่อเมาก็เขียนเลขให้แม่นคือกันอ้าวนะคะแนวทางของแม่ดวง
ถามเลขพญาเมา
อ่า
พญาเมามีเลขบ่บ่แล้ว
เออ
อันนี้เลขมากเลขชอบ เดี๋ยวใกล้ๆมือจะตามให้ถ้ามีคนห้องมาบอกเพิ่นนะคะ เขาสองงวดแล้วงวดที่ผ่านมาเขาทั้งบนทั้งล่างทั้งสองหกทั้งสามเจ็ดงวดนี้เพิ่นจะตามหนึ่งห้ากับสามสามนะคะ นะคะถ้ามีคนห้องบอกแม่ยืนยันสิให้คือเก่าเนาะค่ะแม่
จ้า
นะคะแม่ดวงเป็นคนใจดี
เอาแม่บ่ได้แพงเลขเด้แม่บ่เคยแพงอันงวดนี้บอกไปเว้าสู่เขาฟังมื้อกี่วันว่าอุ้ยข่อยจะเป็นโง่เนาะมื้อใดเจ้าก็เว้าสู่ข่อยฟังซุมื้อ
อื
เรียงเลขสองหกอันนี้แล้วว่า
ม
สองหกสองเจ็ดนี่เจ้าก็เว้าสู่ฟังซุมื้อสันนิวันว่า
แล้วงวดศูนย์หกบอกคนคนซื้อน้ำบ่
ศูนย์หกบ่ได้บอกผู้ใดเด้
บ่ค่ะ
เออข่อยเพิ่งบอกข่อยเพิ่งบอกไอ้แป้งแน่
ไปนั่งไปพอกันอยู่หันหน่อยเนาะพอกัน
เออเล่าอันเล่าว่าเล่ายางบ่ได้หนูอยากถ่ายคลิป ที่วีว่าให้เล่าถ่ายเนี่ยเจ้าบ่ไว้หน้าไปใส่เล่าก็ได้ก็เลยให้เล่าถ่ายนะ
จ้า
ก็เลยตนกันเนาะว่ายางบ่ได้เห็นแต่ซักไม้กะเท่า
จ้า
ที่แรกๆข่อยบ่ฮู้แต่ว่าเฮาเบิ่งอยู่ในในเฟซในเน็ตเนี่ยเล่าสิผู้ใหญ่นะ
จ้า
ยูทูบผู้ใหญ่
โอ้แบบ
คือได้ยินว่าเบิ่งเบิ่งคลิปที่พวกหนูปล่อยลงผีขึ้นรถอยู่แม่แม่แม่บ่ซื้อว่าพวกหนูสร้างคอนเทนต์บ่
อ่า เออ เฮ็ดคอนเทนต์ผีเลยเนาะพะ
<laughs> อยากอยากอยากผ่านมาเด้
เอออ่าเฮ็ดคอนเทนต์ผีบ่แม่นบ่ว่าบ่อยากผ่านอย่างหยังได้แม่เฮ็ดคอนเทนต์ผีบ่นอน
จ้าว่าคนเฮาเนาะ
เพราะว่าไอ้แป้งนั้นเว้าว่าบ่ฮู้ละอันอันหน้าหน้าสัมภาษณ์แล้วแม่นบ่ ว่าบ่แม่นผีติแป้ง เขาเจ้าว่าบ่มีคนมานอนหน้าแถวนั้นเด้บ่บ่ผีบ่ผีหนูบ่ฮู้ล่ะแต่ว่าขึ้นรถนำหนูหนูก็จอดให้ขึ้นลงรถหนูก็จอดให้ลง นี่ล่ะก็เลยว่าโอ้ยหางเอ้ยเฮ็ดคอนเทนต์ผีพะนะ
วันที่จังเลขออกอีหลีบัด
เออ
จังผีอีหลีบัดนี้ <laughs> โอ้ยคนถือท่านอำเภอแม่บ่ถือแม่เบิ่งซื่อๆนั่นว่า
ไปอยากว่าสั่นเออ เบิ่งข่อยเบิ่งแต่ก็พอ ตอน พอตั้งแต่ถ่ายคลิปแล้วมันก็ปิ้งหาข่อยเนาะเพราะว่าข่อยกด
จ้าจ้า
จ้า
ติดตามไว้
อ่าจ้าจ้า
ปิ้งหาข่อยกดเบิ่ง ว่าผีขึ้นรถเฮ้ยเฮ็ดคอนเทนต์ผีเว้ยเนาะข่อยว่าข่อยบ่ฮู้
แม่บัตรไปเขียนเจ็ดศูนย์ มันไปเขียนเจ็ดศูนย์จะบอก
แม่นผู้ลางคนก็ว่าพวกหนูสร้างภาพอยากเอ่อเฮ็ดคอนเทนต์บางคนก็ว่าอยากให้ช่องนั่งอันนี้
อ่า
เออเก่งมากค่ะ
ผ่านเพราะว่าแกเปิดช่องมาได้ครึ่งเดือน
เออ
อัน
ข่อยข่อยบ่ฮู้ว่าเล่าอันเฮาต้องเปิดช่องดอก แต่ว่าข่อยน่ะข่อยว่าอันบ้านผู้นี้ว่าก็ข่อยสิบ้านว่าผู้นี้ว่าหนูบ่ฮู้ละว่าผีคือคน
เพิ่นไปถ่ายคลิปน้ำหนูเลิกงานแล้วเพิ่นไปไปเราก็กลับมาค่ำเพราะว่าหิวข้าวหนูเลยบอกว่ากินข้าวกันยังกลับ
อ่า อ่า
มันก็เลยกลับมา
อ่า
ทุ่มสี่สิบเนาะแปดสองทุ่ม
ครับกวางไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของแม่ดวงนะครับสำหรับผมไม่ไทยคลิปนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่ดวงถูก หกสอง ถูกสองงวดซ้อน ล่าสุดสองหกสามเจ็ดตรงๆงวดนี้ก็ให้มาแล้วงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกเจ็ด เพิ่นไขมามีเลขมักเลขสอบ หนึ่งห้ากับสามสามนะครับ ไปกับบนล่างนะครับเป็นแนวทางสื่อต่างกินแบงของรัฐบาลก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมไทยคลิปนี้ขอยุติเพียงส่ำนี้พบกันในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ